เปิดบ้าน 6 ผู้กำกับและผู้จัดละครมือทองระดับแนวหน้าของเมืองไทย เป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่โต มีรสนิยมดีเลิศ ออกแบบตกแต่งได้อย่างอลังการ บางหลังก็ดูลึกลับน่าค้นหา มีเสน่ห์แปลกตาไปอีกแบบ ว่าแต่จะมีบ้านใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 6 พจน์ อานนท์ผู้กำกับพันล้าน อาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังงาม มีศาลพระพิฆเนศตั้งเสริมสิริมงคลอยู่บริเวณหน้าบ้าน เดินเข้าไปอีกหน่อย ก็พบกับหงส์คู่แสนสง่า ซึ่งการตกแต่งทั้งภายนอกและภายใน ล้วนแต่ยึดหลักความเชื่อครับ โดยเน้นสีดำทองเพิ่มความหรูหรา ดูหนักแน่น มีบารมีเข้าไปอีก โดยบ้านจะซ่อนของตกแต่งที่เป็นรูปทรง infinity เพื่อแสดงออกถึงความไม่มีที่สิ้นสุดครับ อันดับที่ 5 หนุ่มอรรถพร ผู้กำกับมากฝีมือ เป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวโมเดิร์นทรงตึก ดูเข้ากับยุคสมัย ภายนอกเลือกใช้สีเทาและสีดำเป็นหลัก โดยรวมนั้นก็ดูเหมือนบ้านสมัยใหม่ทั่วไป แต่มีความพิเศษซ่อนอยู่ตรงที่บ้านหลังนี้ ตั้งศาลเอาไว้เต็มไปหมดครับ บ้านจึงเปรียบเสมือนกรุสมบัติล้ำค่า แหล่งรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสถานที่ต่างๆเลยครับ อันดับที่ 4 เจ้ย อภิชาติพงศ์ผู้กำกับภาพยนตร์ดังไกลถึงต่างแดน เปิดอาณาจักรลึกลับเป็นส่วนตัวสุดๆครับ ให้ได้ชมกัน ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ตัวบ้านใช้ไม้เป็นโครงสร้างหลัก รวมถึงเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่ง มีเนื้อที่กว้างขวางห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้นานาชนิด เป็นส่วนตัวเอามากๆครับ สะท้อนถึงความเป็น artist ของผู้อยู่อาศัยได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเงียบสงบ ได้ฟังเสียงของธรรมชาติน่าอยู่ไปอีกครับ อันดับที่ 3 หน่อง อรุโณชา ผู้จัดละครแห่งค่าย Broadcast พาทัวร์บ้านสุดอลังการงานสร้างหรูหรา ดูดีทุกองศาครับ เป็นบ้านแบบโมเดิร์นดีไซน์ทันสมัย มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง 300 ตารางวา และโรงจอดรถไฮเทค ก่อนที่จะเดินเข้าไปในตัวบ้านได้นั้น จะต้องล้างเท้าที่ห้องล้างเท้า จึงจะผ่านเข้าไปได้ โดยภายในบ้านนั้นเต็มไปด้วยของสะสมมูลค่ามหาศาล และจุดเด่นอีกอย่างก็คือ ท้องฟ้าจำลองในห้องนอนครับ อันดับที่ 2 นกจริยา ผู้จัดละครรุ่นใหญ่ พาชมบ้านอายุ 30 ปี ไม่เคยเปิดให้ใครดูมาก่อน โดยบ้านหลังนี้สร้างในลักษณะทรงตัวแอลครับ มีขนาดกว้างขวาง โอบล้อม รอบบ้านไปด้วยกระจกใส ตัวบ้านทาสีเทาทำให้ดูทันสมัย เหมือนเป็นบ้านหลังใหม่เอี่ยม รวมถึงมีมุมนั่งเล่นเพลินๆครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้าน ส่วนภายในนั้นตกแต่งคอนเซปต์เรียบง่าย เน้นโทนสีสบายตา อันดับที่ 1 จ๋ายศสินี มีบ้านสไตล์โมเดิร์นหลังใหญ่ทันสมัย ออกแบบโดยคุณสามี ตอบโจทย์จัดสรรพื้นที่ใช้งานตามความต้องการของสมาชิกในบ้าน แบ่งโซนห้องเก็บมอเตอร์ไซค์ที่คุณพ่อบ้านโปรดปราน และมีพื้นที่สำหรับออกกำลังกายของคุณจ๋า และก็มีห้องครัวขนาดใหญ่ เพราะว่าเธอนั้นชื่นชอบการทำอาหารมากๆครับ